สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินให้กับชาวลัคนาราศีธนูตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือห้าใบด้านบน จะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ ส่วนถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ไพ่สองใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวธนูนะคะ สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไพ่สรุปค่ะ เราจะเริ่มจากการเงินกันก่อนนะคะ จริงๆตอนนี้การเงินของคุณน่ะก็ค่อนข้างมีความเสถียรอยู่นะ สรุปว่ามีเงินใช้นั่นเอง แต่ว่า เอ่อ ดูเหมือนว่าคุณจะพลาดอะไรไปบางอย่างนะคะ หรือว่าอยู่ดีๆเงินก็หายไปหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะ ดูเหมือนว่าเงินจะหายไปนะคะ ตอนแรกคุณอาจจะคิดว่าเหมือนแบบมันเป็นเงินที่ไม่เยอะมาก แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงที่จะเข้ามาในสัปดาห์นี้ คือการเงินของคุณมันไม่ได้แย่นะ แต่ว่าคุณน่ะรู้สึกเสียดาย เสียดายเงินมากนะคะ เงินที่คุณต้องเสียไปแบบที่มันไม่ควรจะเสียนะคะ เอ่อ ตอนแรกคุณคิดว่ามันนิดหน่อยอะ นิดหน่อยก็เสียดายแล้ว แต่ปรากฏว่ายิ่งวันผ่านไปเวลาผ่านไปในช่วงสัปดาห์นี้ คุณยิ่งเสียดายมันมากขึ้น ยิ่งเสียดายมันเหมือนแบบ มันไม่ใช่เหรียญเล็กแค่เนี้ย คุณเสียดายเพราะว่ามันเหมือนจะเหรียญใหญ่เท่านี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือ อืม สรุปว่ามีแนวโน้มว่าคุณอาจจะทำเงินหายหรือว่าต้องเสียเงินก้อน ก้อนไม่มากเท่ากับรายได้ที่คุณมีนะ แต่ว่ามันก็ทำให้คุณเสียดายอยู่ดีเนาะ เพราะว่าอยู่ดีเงินมันก็หายไปนะคะ เอ่อ มันเลยทำให้ช่วงนี้จริงๆแล้วชาวธนูอาจจะมีรู้สึก เอ่อ มีความเครียดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องไอ้เสียดายเงินเสียดายเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยก็เลยมีความเครียดนอนไม่หลับกลางคืนเนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามคุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยเนาะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย คนที่เครียดอยู่นะคะ ที่แบบเครียดหนักเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย เรื่องความเสียดายอะไรเงี้ย คิดวนไปวนมาอย่างเงี้ย เอ่อ ก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ อืม หรือว่า เอ่อ สุดท้ายแล้วคุณก็จะเริ่มคิดได้เนาะว่าแบบเสียแล้วมันก็ต้องเสียไปนะคะ อย่าไปจมอยู่กับมัน อย่าไปคิดวนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพจิตของคุณแย่ลงนะคะ อืม สรุปว่า ปล่อยมันไปเนาะความเสียใจก็จะได้รับ ข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ทีนี้ เอ่อ สิ่งที่จะพูดต่อไปก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคน โสด สนิทเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครเนาะ ทีนี้เราจะต่อด้วยคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องฟังต่อนะคะ แม่หมอจะเน้นเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักเท่านั้นค่ะ แล้วถ้าสิ่งที่แม่หมอพูดไปไม่ใช่ความรู้สึกของชาวธนูที่มีต่อคนรักของคุณก็จะเป็นเรื่องราวความรู้สึกนึกคิดของคู่รักของชาวธนูที่มีต่อชาวธนูเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วชาวธนูเนี่ยจะ มีการรวมตัวนะคะ อยู่กับครอบครัวมีความสุขดีเนาะ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าคืนวันศุกร์หรืออะไรนี่ อืม แล้วก็ครอบครัวของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ เพราะว่า มันมีความสุขดีนี่แหละนะ เป็นไปได้ว่าคู่รักของคุณน่ะ คนที่คุณรักอยู่เนี่ย เอ่อ จะเป็นลักษณะเหมือน เอ่อ คนที่ที่บ้านคุณไม่ชอบนะคะ หรือว่าเป็นรักนอกสมรสซะมากกว่า แต่ตอนนี้พอคุณมีการรวมตัวกันกับครอบครัวของคุณเองแล้วเนี่ย บ้านมันก็เลยไม่ร้อน ไม่มีเรื่องราวอะไรให้คุณแบบต้องหนักใจนะคะ เอ่อ สำหรับชาวธนูเนี่ยให้ระวังนะ ไพ่ประจำตัวคุณอีกใบหนึ่งเนี่ย มันเหมือนว่า คุณน่ะจะเหมือนแบบทำเหรียญหลุดไปนะ เหรียญเนี่ยก็คือเป็นความรักเล็กๆของคุณน่ะ เป็นเหรียญเดียวที่คุณมีในชีวิตด้วยเนาะ แล้วคุณก็รู้สึกแบบเสียใจนะคะ กับสิ่งที่แบบมันเกิดขึ้นกับคุณในอดีต บางคนก็เป็นลักษณะที่แบบรู้สึกผิดนะคะ ที่เหมือนตอนในอดีตแบบคุณทำไม่ดีกับเขาไว้นะคะ ทีนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีใครนะคะเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่เหงาอีกต่อไปนะ หรือว่า ก็คืออาจจะเป็นคนเดิมก็เป็นไปได้นะ เป็นคนเดิมที่แบบ เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณน่ะอยากจะอยู่กับคนคนนี้ไปจนตลอดชีวิตนะคะ ยังไงก็ตามคือคุณก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดีเนาะ เพราะว่า คือคุณน่ะเพิ่งรู้ตัวว่าคุณน่ะรักเขามากแค่ไหน คือตอนที่เสียไปมันเป็นลักษณะที่แบบ คิดว่าแบบรักเขาเฉยๆ คิดว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเสียเขาไปจริงๆอ่ะมันกลายเป็นแบบ อ้าวเพิ่งรู้ตัวนะคะว่าแบบ รักเขามากจริงๆเนาะอะไรแบบเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่าความรักที่ เอ่อ คุณมีกับเขาอะมันเหมือนว่า เหมือนเป็นฟ้าประทานมาให้เนาะ เป็นแบบสิ่งที่จักรวาลประทานมาให้คุณนะคะ แล้วคุณก็ รู้สึกรักเขามากเนาะ ไพ่เมนจี้ก็คือคุณยังรักเขา ก็คือคนที่ เคยคบกัน เคยรู้จักกันตั้งแต่เด็กน่ะ ตอนนั้นแบบ ตอนที่คุยกัน คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณรักเขาแค่ไหนเนาะ แล้วคุณก็ รู้สึกว่าอยากจะฮึดสู้นะคะ กับอาการ เอ่อ เจ็บป่วยทางจิตใจของคุณเนาะ ใครก็ตามที่แบบรู้สึกนอนไม่หลับในตอนกลางคืนอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าคุณเครียดจากการรู้สึกผิดนะคะ บางคนเป็นรู้สึกผิดมากก็จะเป็นแบบอาการซึมเศร้าเนาะ แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากจะมาต่อสู้กับโรคซึมเศร้านะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะต่อสู้กับปีศาจในใจ เมื่อก่อนที่คุณเหมือนแบบคิดกับเขาในแง่ลบ หรือว่าทำไม่ดีกับเขาไว้อะไรเงี้ย คุณอยากจะต่อสู้กับปีศาจในใจของตัวเองนะคะ เอ่อ อยากจะเริ่มต้นใหม่เนาะ แต่ว่า เอ่อ ไพ่ทั้งหมดอะยังฟันธงไม่ได้นะว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในสัปดาห์นี้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกว่าคุณแบบอยากจะสู้กับปีศาจในใจคุณ แล้วคุณก็ เอ่อ ไม่ได้รู้สึกเหงาอีกต่อไปเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกอะไรชัดเจนถึงขั้นว่าคุณกับเขาเนี่ยจะได้เริ่มกลับมาคืนดีกันจริงจังหรือยังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกัน ว่าตอนนี้คุณกับเขารู้สึกกันยังไงนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าแม่หมอหายไปเป็นพักๆ ตอนนี้คุณพ่อไม่สบาย แล้วก็มีแผนกำลังจะอาจจะมีการฉีดสีนะคะ ส่วนหัวใจอะไรแบบนี้ แล้วก็ ก็พยายามจะทำทุกวันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนไม่ไหวจริงๆ ก็จะขอแวบไปนะคะ อืม เอ่อ แม่หมอเนี่ยให้สองใบนี้เป็นของ เป็นของชาวธนูเนาะ แล้วก็สองใบนี้เป็นของคู่รักชาวธนูนะคะ อ่า ชาวธนูเนาะ อย่างที่บอกว่าคุณน่ะเหมือนพยายามจะต่อสู้นะ กับปีศาจในใจคุณที่คุณเคยตกหลุมปีศาจ อืม ตกหลุมพรางปีศาจร้ายไปนะคะ ทีนี้ส่วนคู่รักของคุณน่ะ เขาก็รู้สึกแบบไม่ได้เหงา เพราะเขาอะเริ่มรู้แล้วนะว่าจริงๆแล้วก็คือ เอ่อ ถึงเขาจะรู้สึกเหงาอะ แต่เขารู้แล้วว่าคุณน่ะรู้สึกเหงากว่านะคะ แล้วก็เขาเองเนี่ยก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะ ยังคงแบบคิดถึงวันเก่าๆอยู่นะคะ แล้วก็เสียดายความรักที่มันล้มลงไปตอนสมัยก่อนเนาะ ตอนนี้คุณทั้งคู่นะคะ ก็คือเป็นลักษณะที่ไม่ได้ผูกพันกันเหมือนเดิมเหมือนในอดีตอีกแล้วนะคะ คุณของคน คุณทั้งสองคนอาจจะแบบไม่ได้คุยกันมาสักพักแล้วเนาะ จากไพ่ที่เปิดอยู่นะคะ ขอจักรวาลนะคะ ให้คำแนะนำนะคะ กับชาวธนูและคู่รักหนึ่งใบค่ะ อืม เหมือนตอนนี้คุณทั้งคู่ไม่เชื่อใน เอ่อ miracle นะคะ ไม่เชื่อในสิ่งมหัศจรรย์อีกแล้วเนาะ อืม มันก็เป็นแบบนี้เนาะ ก็เหมือนว่า เอ่อ ความรู้สึกผิดเอย อะไรเอยเนี่ย มันจะยังคงอยู่กับคุณอยู่นะ แล้วก็ มันก็ดูเหมือนว่าคุณทั้งคู่จะไม่เชื่อในพรหมลิขิตระหว่างคุณทั้งสองคนอีกต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำนายสำหรับชาวธนูในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ เอ่อ สำหรับชาวธนูและคู่รักนะคะ ถ้าใครชอบการทำนายของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่จะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube นะคะ ได้กระจายคลิปของแม่หมอไปให้คนอื่นได้เห็นกันเยอะๆขึ้นด้วยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ